สวัสดีครับกับผมartto หน้ามนคนเดิมนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Minecraft กันนะครับ
น้าบอกคนที่เขาเรียนอยู่ม.ขอนแก่นนะ
นี่ฟุบฟุบ
มันมีหอพักในว่างน่ะบอกให้มันอันนี้
ฟุบ ฟุบนี่เราก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ ช่างมัน
ไปเช่า
อัดวิดีโอมาได้แป๊บเดียวนะฮะ
เทอมละ 2-3 พันเท่าละ
เสียงอาจจะไม่ค่อยได้ยินกันนะครับผม ก็ อะไรนะ A City Scarf
น้าบอกเขาเบิ่งให้แล้ว
เดี๋ยวขอเข้าไปดูก่อน What the
มันไกลโพดเว้ย
hell
มันนั่นกลับเป็นทุ่ม
hell
เขาแล้วจ้ะ
hell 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 เข้าไปดูดิ อะไรนะโหมด เฮ้ยครีเอทีฟ มีซอมบี้ไหมไม่มี ไปแล้วครับ ครีเอทีฟโหมด <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าคนของมดเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ขึ้นสิ เราก็จะมาทัวร์ที่นี่นะครับ มันชื่อ City Scarf หรืออะไรนี่นะฮะ เสียงได้ยินกันหรือเปล่าไม่รู้เนาะ เมื่อผมโพสต์ลงแล้วทุกคนอาจจะตกใจนะครับว่า เฮ้ยทำไมพี่artto ทำไมถึง